ที่แคนเทอลอต
โรงเรียนประถมงั้นเหรอ แคนทอลอต
เราจะไม่ได้เจอทไวไลท์อีกเหรอ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
เรื่องเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องเลวร้ายที่สุดในโลกเลย ครั้งนี้ฉันหมายความอย่างนั้นจริงๆ
ฉันต้องส่งจดหมายเกี่ยวกับมิตรภาพทุกอาทิตย์ ฉันทำส่งไม่ทัน ฉันต้องเป็นนักเรียนไม่ดี ฉันเฉยชา
เธอเป็นนักเรียนที่ดีทไวไลท์ฉันไม่จำเป็นต้องได้จดหมายทุกอาทิตย์เธอเข้าใจไหม
งั้นเหรอคะ
เดี๋ยว อย่าทำโทษเธอนะ
ไม่ใช่ความผิดของเธอ ฉันกำลังฟังอยู่ ได้โปรดเถอะค่ะ เราเห็นว่าทไวไลท์กำลังหงุดหงิด แต่พวกเราคิดว่าเธอกังวลในเรื่องที่ไม่น่ากังวลอะไรเลยอะ และพอเธอไปทำอะไรพวกนั้น พวกเราก็ไม่ได้พยายามที่จะห้ามเธอ
ในฐานะเพื่อนที่ดีของทไวไลท์เราน่าจะเข้าใจความจริงจังของเธอและช่วยเธอนะ
ได้โปรดอย่าเอาตัวเธอไปเลย เพราะพวกเราไม่ได้ช่วยเธอครั้งนี้
ดูเหมือนว่าพวกเธอจะได้บทเรียนที่ดีในวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ดีมาก ฉันจะลืมเรื่องทำโทษทไวไลท์แล้วกัน แต่ว่ามีข้อแม้
ได้
ได้
ค่ะได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างเลย จากนี้ต่อไปฉันต้องการให้พวกเธอทุกตัว รายงานเกี่ยวกับเวทมนต์แห่งมิตรภาพ เมื่อเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับมันเท่านั้น
เย้เย้เย้
เย้
เจ้าหญิงเซเลสเทียเดี๋ยวค่ะ รู้ได้ไงคะว่าฉันกำลังมีปัญหา
สไปค์เพื่อนของเธอทำให้ฉันรู้ว่าปล่อยให้เธอกลัวต่อไปไม่ดี ฉันสั่งให้เขาคอยดูแลเธอให้ดี เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันจะต้องกลับไปที่แคนทาลอต ฉันต้องไปเขียนจดหมาย ได้ยินที่เจ้าหญิงบอกแล้ว สไปค์เขียนจดหมาย อะแอม ถึงเจ้าหญิงเซเลสเทีย เราเขียนมาหาคุณเพราะวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับมิตรภาพ เราเรียนรู้ว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่เพื่อนกังวล ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นว่ามันน่ากังวลอะไรเลย
และต้องไม่ปล่อยให้ความกังวลกลายเป็นปัญหา ที่ยิ่งใหญ่และเป็นความวุ่นวายขั้นสุดยอดเจ้าหญิงต้องมาเพื่อแก้ปัญหา
ลงชื่อนักเรียนของคุณ
ปอลอจากสไปค์มาได้เรียนรู้อะไรกับบทเรียนนี้เพราะว่าเขาเก่งและดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆโพนี่ไม่เหมือนกับโพนี่อื่นๆเขาเห็นทุกอย่างสำคัญแล้วก็ <laughs> ก็ได้ฉันจะ
<laughs>
<laughs>